สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมนะครับ คือก็จาก EP ก่อนหน้านี้เนาะก็คือผมได้เปิดตู้อุลติไปนะครับ และก็ผมไม่ได้เปิดใน ID นี้นะ เอาจริง คือผมเปิดใน ID ลีนะครับ คือว่ารหัสนี้เนี่ยก็คือรหัสที่ผมเล่นในปัจจุบันนะครับ ผมก็มีอุลติเวล 80 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมได้ทำเซตเหรียญไว้เรียบร้อยแล้ว คือเอาจริงเนี่ยรหัสนี้ผมโคตรเกลือมากเลย ผมสุ่มได้แค่เวล 70 เอง สุ่มไปตั้ง 2 รอบอะ8 step เลย ก็คือได้อุลติแค่เวล 70 นะครับ และก็ที่เหลือผมก็ยัดเศษเอานะ ก็คือนี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องอุลติที่ผมได้มานะครับ อุลติที่มาเป็นสายหมัดสีน้ำเงินนะครับ คือเอาจริงเนี่ยอุลติก็ได้มาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งจะได้มาจับอุลติไง เพราะว่าตู้มันเพิ่งมาให้สุ่มเมื่อก่อนหน้านี้เอง แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวการเล่นของอุลตินะครับ ก็คืออุลติเนี่ยเป็นตัว legend นะครับ แต่ว่ามันความเก่งของมันเนี่ยเก่งมากเลย มันมีตัวของมันเนี่ยเป็น tag attacker นะครับ แล้วก็ผู้มีพลังพิเศษสายโซออน แล้วก็ผู้มีพลังพิเศษและโลกใหม่และกลุ่มร้อยอสูรนะครับ คือมันเป็นสายหมัดสีน้ำเงิน เป็นตัว legend ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันสามารถเก็บ stack ของตัวเองได้เหมือนกับพวก EX เลยนะ คือเป็นตัวที่โกงมากเลยตัวนี้ เป็นตัวที่เก่งมากๆด้วย สามารถสู้กับ EX ได้แทบทุกตัวนะครับสำหรับอุลตินะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมเวล 80 แล้วก็ได้อัพแค่ boost 1เองนะครับ ส่วนเซตเหรียญที่ผมใส่ก็จะเป็นเซตเหรียญคาตาคุรินะครับ2คาตาคุรินะ คือเหรียญนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage ล้วนๆนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7%เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรู และก็ยังสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 7%เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติของตัวเองอยู่ และก็มีพวกอยู่ในเขตสมบัติของตัวเองอยู่ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%เลยนะครับ และก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง 5%เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70%เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่โอเคมากเลยนะสำหรับผมเนี่ยชอบใส่สายหมัดและสายโล่นะครับเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ damage ล้วนๆเลยอ่ะมาดูที่ skill 1กันครับ skill 1ก็คือสร้างความเสียหายต่อเนื่องใส่ศัตรูระยะในขอบเขต ที่กำหนดนะครับ หลังจาก skill 1ทำงานจะได้รับผล คือจะไม่เสียการทรงตัวนะอ่ะ skill การโจมตีจะมีอยู่ 3ฮิตนะครับ 3 ขั้นด้วยกันนะ ขั้นที่ 1 พลังโจมตีจะอยู่ที่ 31 ขั้นที่ 2 จะอยู่ที่ 155 ส่วนขั้นที่ 3 จะอยู่ที่ 250 นะครับ cooldown อยู่ที่ 34 วิ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ผมชอบมากเพราะว่ามันรุนแรงเอามากเลย แล้วก็มาดูที่ skill 2นะครับ skill ต่อไปนะ พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูระยะไกล และซัดศัตรูให้ปลิว และหลังจาก skill ทำงานจะไม่ได้รับเสียการทรงตัวในระยะที่กำหนดนะครับ เมื่อถึงเลเวล 5 นะ และตอนนี้ผมก็ได้อัพตันเรียบร้อยแล้ว skill การโจมตีจะอยู่ที่ 566 นะครับ คืออย่าดูถูกเลยนะ skill การโจมตี 566 เนี่ยผมเคยซัดทั้งโรเจอร์ทั้งอาคาอินุตายมาหลายตัวแล้ว และก็เป็นผลซัดปลิวด้วยนะครับ จะพลังป้องกันของศัตรูจะลดลง 30% ด้วยนะ โอเค มาดู คุณสมบัติตัวละครกันเลยนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในระหว่างเพิ่มพารามิเตอร์ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัว สั้นเป็นเวลา 10 วินาที หลังเกิด skill หนึ่งจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มและไม่โดนซัดปลิวในระยะเวลาที่กำหนด ตอนโจมตีครั้งที่ 3 จะเคลื่อนเข้าหาศัตรู น่าจะเป็นการโจมตีธรรมดา step ที่ 3 นะครับ ตอนที่สร้างความเสียหายด้วย การโจมตีครั้งที่ 3 จะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะหมดสติ เป็นเวลา 3 วิ โอกาส 50% นะครับก็ถือว่าโอเคนะ คุณสมบัติที่ 1 นะครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% และความเสียหายที่ได้รับจาก Attacker ลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% โอ้โห คือ Attacker โจมตีมาเนี่ย ความเสียหายจะได้รับลดลงถึง 50% ได้นะครับ ถ้าพลังชีวิตมากกว่า 70% นะ และก็ย่นเวลาผลของสถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรู 80% เลย ก็คือมันจะไม่ค่อยติดสถานะนะครับ ตัวนี้จะติดอยู่ประมาณวิ 2 วิเองนะ คุณสมบัติที่ 2 นะครับ ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 50% ของพลังชีวิตสูงสุด และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% เพิ่มสูงสุดถึง 75% จะรีเซ็ตเมื่อโดน KO และฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อโจมตี Attacker ตัวนี้เป็นตัวที่ <laughs> คู่ปรับ Attacker นะครับตัวนี้ และก็ boost คุณสมบัตินะครับ สร้างความเสียหายด้วย Critical เพิ่มขึ้น 10% นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องอุลตินะ ก็คือผมว่ามันเป็นตัวที่โกงมากๆเลยสำหรับตัว Regen นะครับ โอเค ถ้างั้นเราไปดูกันต่อในเกมเลยนะครับ เกมแรกก็จะเป็นด่านอาลองปาร์คนะครับ ส่วนทีมศัตรูเนี่ยเหมือนจะมีตัวตึง ก็คือโรเจอร์แล้วก็ลูฟี่ EX นะครับ แล้วก็มีเลลี่ แล้วก็มีอาคาอินุตัวตึงของศัตรูนะครับ โอเค คือตัวของเราเนี่ยตอนนี้ถ้าน่ากลัวนะ ก็คือผมยกให้โรเจอร์นะครับ เพราะว่าอุลติเนี่ยจะแพ้ทางโรเจอร์เอามากเลย แต่ถ้าเรา ได้โจมตีแบบทีเผลอเนี่ยก็คือเราก็ชนะนะ เอาจริง แต่ว่าให้สู้ตัวตัวเนี่ยยังไงผมก็ ยากนะครับ ที่จะโค่นโรเจอร์ได้สายสีน้ำเงินนะ หรือทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยเพิ่งเคยเล่นอุลติจริงๆนะ และก็รหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสดองเพชรนะครับ ที่ผมซื้อมานะ แล้วก็มาเปิดด้วยตัวเองนะ แล้วก็ปั้นด้วยตัวเอง ซับยังไม่ถึง 120 นะ ผมขอย้ำเลย ตอนนี้ rank ก็อยู่ใน S บวกเองนะ โอเค เดี๋ยวสายวิ่งเขาจะไปดึงธงกลางอะ เราก็ดึงธงนี้ไปนะครับ ตอนนี้ลูฟี่ EX เข้ามาโจมตีหนวดขาวละ โอเค เราต้องดูเชิงกับเขา มัดมาแล้ว พุ่งชนไป โดนนะครับ วิระวังโรเจอร์ด้วย เลือดครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหลอดเลย ลูฟี่ EX อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว โอเค ขอมงไปทีอุ้ยตอนนี้มันล้ม โอ้โห น่าเสียดาย อ่ะ โอเค ลูฟี่ก็ไม่รอด อ้าวอาคาอินุ พุ่งไปที แต่ตอนนี้มันเป็นอมตะนะครับ เราโจมตีมันไม่โดนนะเมื่อกี้ เพราะว่าอมตะ3วินะครับ เฮ้ย ไม่สิ อมตะ3ฮิต เราตัดอมตะมันเรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถเข้าไปสู้ตัวตัวกับมันได้ละ ใครจะอยู่ใครจะไป นี่ตีเข้า อุ้ย โดนโซโลจูโร่ เอามงไปที นี่ แตกไป KO ไปนะครับ โซโลจูโร่ ส่วนทางนี้ก็จะมีโรเจอร์ แล้วก็ลูฟี่ ไนท์แมร์ อ้าว เรียบร้อย ไนท์แมร์ลูฟี่ โรเจอร์ โรเจอร์ เฮ้ย เฮ้ย มันชาร์จ <laughs> โอ้โห โดนเลยผม อ่ะ ถือว่าเราแพ้โรเจอร์นะครับ อุนติเพิ่งเวล 80 นะ boost 1ด้วย แต่ว่าโรเจอร์เขาเนี่ยเวล100เลย เวล100 boost 2เต็มเลย โอเค เราจะเล่นแต่อุนตินะครับ แชงเอาไว้ทีหลังนะ ถ้าใครอยากดูแชงเนี่ย เดี๋ยววันหน้าผมจะมารีวิวแชงให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้อุนติของเราก็ คือเมื่อก่อนหน้านี้เราเก็บ stack ได้นะ แต่ว่าเราโดน KO ไป stack ของเราเลย reset ไปนะครับ โอเค การสู้กับเลลี่ต้องระวัง แต่ว่าตอนนี้โดนหนวดขาวฆ่าแล้ว เอาขอมงหัวไปที โซโลจูโร่เลือดเกือบหมดเลย เราต้องระวังถ้านี่ไง ดาบปราบพยัคฆ์เอาพุ่งชนไปที เรียบร้อย แตก คือเขาติดบูทนะครับ เราต้องระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนวดขาว อุ้ย แรงมาก ตอนติดบูทและเก็บ stack ได้เนี่ยแรงมากเลยหนวดขาว โอ้ย เรียบร้อย ผมพลาดท่ามากเลย หนวดขาวก็เวล100ซะด้วยนะครับ มีหน้าถึงแรงมากผมขออนุญาตเล่นแชงเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวทีมเราจะแพ้ ขอเล่นแชง EX เลย โอเค ใส่ skill พุ่งใส่หนวดขาว นี่จ้วงเข้าไปหนวดขาวเกือบตายแล้ว ต้องไปช่วยธงนี้นะ ไม่งั้นเราแพ้แน่ เราต้องดู minimap นะครับ เกมนี้ ปาดไป เฮ้ย โรเจอร์ โรเจอร์ เอื้อ เรียบร้อย แต่ว่าเราก็ชนะไปนะครับ เกมแรกก็คือชัยชนะเป็นของเรา MVP ก็อยู่ที่เรานะครับ ก็คือเป็น damage ของอุนติล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้กี่ kill นะ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ 4 kill โอเค มาต่อกันเกมที่2เลยนะครับ เสียงเพลงมาเต็มเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนลิขสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าเนี่ย คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของฟิล์มเรสนะครับ มันก็อาจจะมีเสียงเพลงอยู่ในช่วงหน้าล็อบบี้บ้างนะครับ คือก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะ ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลย โอเค ก็จะเป็นด่านของวาโนะคุนินะครับ หรือว่าเป็นด่านของโอนิงาชิมะนั่นเองนะ ทางฝั่งเขาก็จะมีอาคาอินุเวล100เลยนะ แล้วก็มีโรเจอร์นะครับ ตัวที่เราต้องกลัวที่สุดก็จะเป็นแค่โรเจอร์นะแต่ว่าคาตาคุริเนี่ยก็โคตรถึกเลยเพราะว่ามันเป็นสายโล่สีเขียว แก้ทางเราได้อะ ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงโรเจอร์นะแต่ว่าถ้าเจอไคนูเนี่ยผมจะชนเลย เดี๋ยวเราไปธงข้างๆนะเพราะว่าเพื่อนไม่ไปนะครับเพื่อนไปธงกลางหมดเลย ดึงธงไป โอเค แล้วเราก็อัปเกรดธงบ้างหรือเปล่าเนี่ย มีมันโก้วิ่งตามเรามาด้วย อาคาอินุวิ่งหนีเราไปละถ้างั้นเราก็จะดึงธงไปเลยนะ ธงนี้ก็จะเป็นของเรานะครับ มีตัวกำลังจะขึ้นมาแต่ว่าไม่กล้าขึ้นมานะครับ เป็นคาตาคุริ คาตาคุริเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะตีเขาเข้า damage หรือเปล่านะเพราะว่าคาตาคุริเนี่ยมันถึกมากนะครับ ตัวอันตรายมาละแชงนะครับแชง EX ตัวใหม่ ขอมงไปทีอุ้ย มันสามารถหลบเราได้นี่เราก็หลบมันได้นะเราชนโดนด้วยนะครับ หงายเลยแชงตัวนี้ เจอกับแชงตัวแชง EX นะครับตัวนี้มันแรงมากเลยนะแชงตัวนี้เฮ้ยตอนนี้มันล้ม โอเคเราติดบูทแต่ว่าตอนนี้แชงจะตายแล้ว เฮ้ยมีเพื่อนมันมาช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวมา3เลยเนี่ยไม่ไหวนะเนี่ยมา3ตัวแบบนี้เอาเลลี่ขอโขกไปทีเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาตาคุริ ถอยก่อนนะครับ ตอนนี้ชุลมุนมากเลยถ้าจังหวะชุลมุนเนี่ยยังไงเราก็ไม่รอดนะครับเราต้องถอยออกมาให้ได้นะ โอเคคาตาคุริจัดการกับลูฟี่ทางเราไปแล้ว มันโก้ โอ้ยโดนถีบออกมานี่เราก็พุ่งชนไป เหมือนเมื่อกี้เราจะชนเขาไม่โดนอุ้ย มันโก้ทำไมใช้ท่านี้แรงมากโอ้ย เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ผมก็จะได้ไปแก้มือนะ ก็คือตอนนี้มันโก้ถูกเปลอดเปโลทางฝั่งเราแช่ candy ไว้อยู่นะคือเขาติดสถานะ candy นะครับ เฮ้ยอาคาอินุ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะ เฮ้ยวิ่งมาใส่แบบนี้เลยเหรอ อ้าวมึนงงแบบนี้ก็มงเข้าไปเรียบร้อย ติดบูททั้งคู่แต่เราก็มงตายในทีเดียวเลยนะ อาคาอินุถ้าจำไม่ผิดเวล100นะครับตัวนี้คืออุนติเนี่ยเป็นตัวแก้ทางพวกตัวทำให้ติดสถานะด้วยนะโรเจอร์แตกไปอีกตัว คือเวลาโดนอาคาอินุโจมตีนะบางทีทุกคนก็จะโดนไฟท่วมนะครับแต่ว่าอุนติเนี่ยจะโดนแค่2วิเองนะ เราต้องดึงธงให้ทันธงกลางเฮ้ยธงกลางเหมือนจะโดนยึด เฮ้ยคาตาคุริมาเอ้ามงไปที อุ้ยมงไม่เข้าเลยนะ เหมือนเราจะแพ้นะครับเกมนี้ เรียบร้อยเลยโดนลูฟี่เอ็ก เกมที่2เนี่ยเหมือนจะชัยชนะจะเป็นฝั่งศัตรูนะครับตัวของเราพ่ายแพ้ไปนะ และนี่ก็จะเป็นเกมที่3นะครับ และก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นอุลติเหมือนเดิมนะ ทางฝั่งศัตรูก็จะมีแชง EX ตัวเก่าด้วยนะครับ แล้วก็มียามาโตะ ยามาโตะเนี่ยเราน่าจะชนะได้นะ ยามาโตะก็ EX เหมือนกันนะครับ ส่วนทางฝั่งเราเนี่ยก็จะมีโรเจอร์แล้วก็ลูฟี่ EX นะครับ โอเค รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวใครเลยนะ พูดตามตรง เพราะว่าไม่มีโรเจอร์แล้วก็ไม่มีแชงตัวใหม่นะครับทางฝั่งเขานะ คือตัวที่เรากลัวที่สุดก็คือโรเจอร์แล้วก็แชง EX ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือแชงฟิล์มเลสนั่นเองนะ อ่ะ เปิดเกมมา อ่ะ ไม่มีสายโล่เดี๋ยวขอยึด อ้าว โอเค สายวิ่งยึดธงแรกไป เปิดตัวมาเราก็เจอกับสเน็กแมนนะครับ แต่โดนลูฟี่ EX ฝั่งเราเปิดเกียร์4ใส่ เอ้า พุ่งชนไป เรียบร้อยนะครับ อุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย พุ่งชนลูฟี่สเน็กแมนแตกไป แต่ว่าเรามาโดนอีโซเล่นงาน แล้วก็แตกในทีเดียวเหมือนกันนะ โดน KO เลย ก็อย่างว่านะครับ ตัวเรามันเพิ่งเวล 80 เองนะ แล้วก็ boost ก็ยังอัพแค่ boost 1นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเค โรเจอร์โดดหนียามาโตะไป เดี๋ยวเราจะไปเจอกับยามาโตะตัวตัวหน่อยฮะ มา EX กับ Legend ใครจะอยู่ใครจะไป เอ้ามึนงงแบบนี้ โคเข้าไปเรียบร้อย เห็นไหมครับว่าอุลติเนี่ยมันสามารถสู้กับ EX ได้แทบทุกตัวนะครับ คือมัน damage ของมันรุนแรงมากเลย การโจมตีของมันแต่ละครั้งเนี่ย ยึดธงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ลงไปช่วยเพื่อนแน่เลย เอ๊ะ ข้างบนนี้สะพานเนี้ยมีตัวมา โอเค เป็นล็อบรุจิ CP9 มาสายโซออนเหมือนกัน มงเข้าไป โดนอีก โอ้โห ทำระยะ damage ได้ถือว่าไกลไกลหน่อยนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ นี่ไง เรียบร้อย แตกไปนะครับ รุจิ ล็อบรุจิ CP9 เฮ้ย อูรุตมา นักบวชปีศาจ เคาน์เตอร์ เราหลอกล่อให้เข้าเคาน์เตอร์นะ แล้วก็โจมตีแล้วครับ เราติด boost ด้วยตอนนี้ เรียบร้อย <laughs> ถือว่าเราเก็บ stack ได้นะครับตอนนี้ คือทุกคนจะเห็นรูปดาบแล้วก็รูปโล่ไหม อยู่ที่ธงของเรา เอ้ย เลือดของเราอะ อีโซเคยยิงเรา one shot นะครับ เรียบร้อยไป แล้วก็สเน็กแมน นี่ ถือว่าเราพุ่งชนให้เขากระเด็นออกมา เลือดเหลือหนึ่งนะ แล้วก็ตีไปเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเราเก็บ3ตัวเลยนะครับ ตอนนี้ อุลติเนี่ยเป็นตัวที่โกงมากเลย เอาอูรุตมาอีกละ มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะหลอกล่อให้เขาเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะ เคาน์เตอร์ละ แล้วก็ขอพุ่งชนสักหน่อยฮะ เลือดเหลือน้อยฮะอุ้ย ประมาทเกินไปนึกว่าเขาล้ม เดี๋ยวนะ อ้าวมันหลบได้โอ้ยเรียบร้อย ครั้งนี้เราแพ้นะครับแต่ว่าเลือดของเขาเหลือแค่นิดเดียวเองอุรุตเวล100ซะด้วย แต่ว่าเขาติดบูทหนึ่งนะครับนะผมขออนุญาตเอาแชงมาเล่นเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงก็จะจบเกมแล้ว โอเค burst damage ไปโป้งเสียบไปนะครับ แล้วก็ปาดเข้าไปฮะ อ้าว วิ่งมาตรงกลางกันเต็มเลยนี่สเน็กแมน แล้วก็อูรูทโดนเก็บไปนะครับ ชัยชนะก็เป็นของเรานะครับเกมนี้ เหมือน MVP จะไม่ใช่เรานะเกมนี้ เป็นลูฟี่ EX นะครับ เดี๋ยวมาดูคิวก่อนนะ7 คิวทั้งคู่นะครับแต่ว่าคะแนนของผมเนี่ยต่ำกว่าเขาแค่ไม่มากนะแค่100เดียวเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ